สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำ พระสมเด็จวัดระฆัง องค์ขาวงาช้าง มา เข้ากล้องขยายกำลังสูง แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์ รวมกันก่อนนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับเพื่อนๆองค์นี้ เป็นองค์ขาวงาช้าง พ่อใหญ่มหาให้ดู จากแสงธรรมชาตินะครับ เรา ไม่ต้องเปิดไฟแฟลชจากหน้ากล้องนะครับ <laughs> ให้ดูจากแสงธรรมชาติ ดูเป็นพุทธศิลปะนะครับ ไม่ว่าจะดูมุมไหนนี้ก็สวยงามนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูขอบนะครับ ดูขอบ ของท่านนี่เป็นธรรมชาติถูกต้องไหมครับนี่ แล้วก็ขอบกระจก มุมตัดด้านบน ด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย องค์ ขาวงาช้าง นี่คือด้านหลังนะครับ เราเห็นรอยปูไต่ชัดเจนนะครับ นี่คือภาพรวม ที่เราเห็นนะครับ ตรงนี้ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านการใช้มานะครับ เรียกว่าเก่าเก็บ เดี๋ยวเรา ไปดู กล้องขยายกันนะครับ งามแบบธรรมชาตินะครับ หาดูลำบากแล้วนะครับที่เป็น พระแท้ ได้ มวลสาร ได้ความเก่า แบบนี้นะครับ เพื่อนๆดูพระพักตร์นะครับ เป็นลักษณะ เมล็ดพริกไทยนะครับ วงรีเลยนะครับเนี่ย แตก งาช้าง แตกลายงาช้าง ดูสิครับเพื่อนๆเนี่ยดู ด้านในซุ้มระฆัง ม้วนหดเข้าไปด้านในเลยนะครับเนี่ย เส้นบังคับพิมพ์ เส้นขอบกระจกก็ชัดเจนนะครับ ใหญ่ คมชัด ดูการปีแยกการแตกของเขานะครับเพื่อนๆ พระสอ เป็นลำเลยนะครับ ดูพระอุระ เพื่อนๆสังเกตตอนนี้นะครับนี่เป็นไงครับ สวยงามมากนะครับเนี่ย การแตก การปีแยก เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับเพื่อนๆดูสิครับ เนื้อขาวงาช้างนะครับ ดูด้านในซุ้มระฆัง คลาสสิกมากนะครับด้านในซุ้มระฆัง เราจะเห็นฐานแรกนะครับ ดูเส้นดูขอบ ดูตรงพระบาทเนี่ยก็เป็นคลื่นเลยนะครับเนี่ย ฐานสิงห์นี้ตกท้องช้างนะครับ เราเห็น ขาสิงห์ทั้งสองข้างลำไรนะครับ เห็นขาสิงห์ทั้งสองข้างลำไรแล้วก็ตกท้องช้าง เราดูนะครับนี่ งามและคลาสสิกนะครับเป็นธรรมชาติ ดู ตรงซุ้มระฆัง เพื่อนๆสังเกตซุ้มระฆังนะครับเนี่ย เนื้อนี่ม้วนอวบใหญ่นะครับ ดูสิครับเนี่ยเนื้อนี่ ม้วนหดเข้าเลยนะครับ งาม เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลัง นี่คือด้านหลังนะครับ ปีแยกแตกเป็นธรรมชาติที่ ผ่านกาลเวลามา150 ปี เห็นไหมครับเนี่ย ขอบข้างก็ปีแยก นี่ครับขอบข้างปีแยกนะครับ เนี่ยรอยปูไตนะครับ เนี่ยขอบข้าง แล้วก็รอยปูไต เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ดูเนื้อ โดยส่วนตัวพ่อใหญ่มหานี่ชอบเนื้ออย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยชอบเนื้ออย่างนี้แหละครับ องค์ครูองค์ดาราหลายองค์ก็มีเนื้ออย่างนี้นะครับ <coughs> ลักษณะการปาด ด้านหน้าแตกแต่ด้านหลังไม่แตกนะครับเพื่อนๆแปลกนะครับสมเด็จวัดระฆังนี่แตกเฉพาะด้านหน้า ด้านหลังนี่ธรรมดานะครับไม่แตก เพื่อนๆดูลักษณะปูนเปลือกหอยเขานะครับ ขาวนวล แจ่มเป็นลักษณะเนื้อพองเลยนะครับเนี่ยเป็นเม็ดผุดขึ้นมา เนี่ยเนื้อปูนเปลือกหอยเก่าเขาเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ สวยงามจริงๆนะครับ สวยงามเป็นธรรมชาตินี่เม็ดแดงนะครับ เนี่ย เม็ดแดงแล้วก็เม็ดพระธาตุนะครับ เนี่ยเม็ดพระธาตุ เรามาดูอีกข้างนะครับ เพื่อนๆดูก้อนมวลสารนะครับ การปาดก็ปาดจากด้านหน้าอย่างนี้นะครับ ปาดจากด้านหน้าไปด้านหลัง ก้อนมวลสารก้อนนี้จึงยูไปตามการปาดนะครับ รูไปตามการปาดเป็นร่องเลยนะครับเนี่ย ดูสิครับเพื่อนๆเนี่ย สวยงามเป็นธรรมชาติ โบราณท่านว่าสวยงามเป็นธรรมชาติ เรามาดู ขอบข้างด้านบนนะครับ ขอบข้างด้านบนก็ ดูแล้วเนี่ยคลาสสิกมากนะ ดูสิครับแต่ละเม็ดแต่ละตัว งดงาม เรามาดูขอบข้างด้านล่างนะ เพื่อนๆดู เนี่ยเม็ด แดงนะเม็ดแดง แห้งแกร่งมากเลยนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับ ดูภาพรวม เพื่อนๆท่านใดดูแล้วถูกอกถูกใจก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ เผื่อว่าจะได้เป็นกำลังใจดีๆในการจัดทำคลิปต่อไปนะครับ เพื่อนๆดูหน้าอกสิครับภาพรวมท่าน สวยงาม ดูแต่ละช่วงนะครับ นี่แหละครับเนื้อขาวงาช้าง ที่ท่านบอกนะครับ เป็นอย่างนี้แหละครับ เนื้อขาวงาช้าง ดูส่วนไหนก็เป็นธรรมชาตินะครับองค์นี้ ธรรมชาติสร้าง ธรรมชาติปรุงแต่งนะครับ ไม่มีส่วนไหนที่ดูแล้วผิดธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ โดยส่วนตัวพ่อใหญ่มหานี่ชอบเนื้อผิวพรรณอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดูเนื้อนั่น เนื้อจะออกแบบ ดินแห้งนะครับเพื่อนๆออกมาแบบดินแห้งนะครับเพื่อนๆดูหน้าอกท่านอย่างเงี้ย อย่างนี้มันปลอมเจไม่ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับเป็นธรรมชาติ งามมาอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าต้องให้เวลา150 ปีเป็นตัวทำ ถึงจะได้ขนาดนี้นะครับ เนี่ย ถ้าเป็นพระยุคปลายก็140 ปี150 ปี ถ้าพระยุคต้นก็160 ปี170 ปีนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ